ประชาชนหลายร้อยคนร่วมอวยพรงานวันเกิดคุณเรืองศักดิ์แสงเพ็ญพราว ที่สำนักงานใหญ่บริษัทโอเชียนโรตารี่จำกัดเลขที่ 4/7 ถนนประชาชื่นตำบลบางเขนอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี โรตารี่คณะหอการค้าพร้อมด้วยประชาชนหลายร้อยคนได้ร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 72 ปีคุณเรืองศักดิ์แสงเพ็ญพราวนักพัฒนาสนับสนุนกิจกรรมต่างๆในจังหวัดนนทบุรี คุณเรืองศักดิ์แสงเพ็ญพราวเป็นผู้ให้นำเงินส่วนตัวร่วมบริจาคช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมทุกครั้งที่ผ่านมาสนับสนุนเงินมอบกาชาดจังหวัดนนทบุรีสนับสนุนจัดซื้ออุปกรณ์ให้กับผู้ป่วยผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงมอบเงินให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพมอบเงินทูลเกล้าถวายสมทบมูลนิธิต่างๆมอบเงินจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าโรงพยาบาลบางใหญ่โรงพยาบาลบางบัวทองมอบแอลกอฮอล์ให้กับเครือข่ายภาครัฐและภาคเอกชนท้องถิ่นประชาชนอย่างมากมายมอบตู้แช่ให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดนนทบุรีร่วมสมทบทุนบูรณะซ่อมแซมวัดสนับสนุนกิจกรรมบริจาคโลหิตเป็นประจำทุกปีและกิจกรรมต่างๆในการดูแลประชาชนในจังหวัดนนทบุรี ประสานงานกับจังหวัดนนทบุรีในนามภาคเอกชนมาโดยตลอด ปัจจุบันท่านเป็นประธานบริหารบริษัทโอเชียนโรตารี่จำกัด และบริษัทในเครือประเภทผลิตภัณฑ์ที่จัดอยู่ในอุตสาหกรรมเคมี มีความมุ่งมั่นถึงงานบริการงานจัดการงานขนส่งเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ สวนบ.จังหวัดนนทบุรีเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์หอการค้าจังหวัดนนทบุรีอดีตเป็นประธานหอการค้าจังหวัดนนทบุรี2สมัยเป็นประธานสโมสรโรตารี่อำเภอเมืองเคยเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนนทบุรีท่านเป็นกรรมการอุตสาหกรรมกลุ่มเคมีผู้ทรงคุณวุฒิกรรมการส่วนจังหวัดนนทบุรีว่าด้วยราคาสินค้าและการบริการได้รับใบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ด้านฉบับคนดีสีแผ่นดิน News24 สุกัญวลีสุวรรณรายงาน